สวัสดีค่ะ แนวทางการคำนวณเลขหวยลาวนะคะ ในรอบนี้เป็นของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ในชุดของตัว สี่ ตัวตรงนะคะ ยังไม่ลงหลัก ชุดนี้เราจะเป็นการคำนวณแล้วก็ลงหลักให้ในงวดสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่คำนวณได้ในงวดแรกๆเนี่ย มันก็จะไม่ตรงตามหลักนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางงวดที่มันจะตรงทุกตำแหน่งนะ ก็จะเป็นชุด สี่ ตัว สูตรใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าตัวที่เคยลงให้ มีเหลือกลับมาใช้ ไม่มีเหลือกลับมาใช้เลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะให้ดูของงวดที่แล้ว ไอ้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการคำนวณของงวดวันที่ สิบเก้า นะคะ ก็คือใช้วันที่ สิบหก เป็นแนวทางตั้งต้นนะคะ สิ่งที่เราคำนวณได้คือ เจ็ดหนึ่งแปดสาม ผลวันออกที่ออกก็คือ สี่สองหนึ่งสอง นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่คำนวณเจอเนี่ยก็คือจะมีแค่เลขหนึ่งตัวเดียวสำหรับชุดนี้นะคะ ก็เลยทำให้การจับสองตัวบนล่างที่จับหนึ่งเนี่ย มันก็คือจะมีแค่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสาม นะคะ ก็จะมีแค่สามชุดที่ติดหนึ่งมา ส่วนเลขอื่นเนี่ยเราไม่เจอ ไม่เจอสอง ไม่เจอสี่ เพราะฉะนั้นในชุดนี้มันก็เลยจับแล้วไม่โดนนะคะ ก็เริ่มกันใหม่สำหรับสูตรที่เอามาลงเดี๋ยวเดี๋ยวดูสูตรให้ขอหาปากกาก่อน สูตรนะคะในรอบนี้ก็ทำขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะใช้สี่สูตรดังนี้ <laughs> ก็จะใช้เป็นหลักหมื่นนะคะ บวกด้วยหลักสิบคูณสองบวกด้วยห้า ตัวต่อไปหลักหมื่นคูณสามบวกด้วยหลักร้อยคูณสองบวกหลักหน่วยบวกสองนะคะ หลักพันคูณสามหลักร้อยบวกหลักสิบบวกสี่ หลักหมื่นคูณสามบวกด้วยหลักพันคูณสองบวกหลักสิบบวกแปดนะคะ ชุดนี้สามงวด เริ่มตั้งแต่วันที่เก้า สูตรแรกเราก็จะได้ตัวเลขหลักหมื่นนะคะ คือเลขหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบนะคะ ก็คือเลขห้าคูณสองเป็นสิบ บวกด้วยห้า เป็นเลขคงที่ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก ตัวที่สองเราใช้หลักหมื่นคูณสามนะคะ หนึ่งคูณสามได้สาม หลักร้อยคูณสองก็คือศูนย์ หลักหน่วยนะคะคือสอง บวกด้วยสองคงที่ค่ะ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม บวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกกับสองได้เจ็ด ตัวที่สามนะคะ เราใช้หลักพันคูณสาม แปดคูณสาม ได้ยี่สิบสี่ หลักร้อยเป็นศูนย์ หลักสิบเป็นห้า บวกด้วยสี่คงที่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกกับสี่ได้ สิบสาม สูตรสุดท้ายหลักหมื่นคูณสามนะคะ หลักหมื่นคือหนึ่ง คูณสามได้สาม หลักพันคือสอง อ่า หลักพันคูณสอง แปด สองได้สิบหก บวกด้วยหลักสิบคือห้านะคะ เราก็ ใช้เลขแปด สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้า สิบสี่นะคะ สี่บวกกับแปดได้สิบสอง จะเป็นชุดหก เจ็ด สาม สองนะคะ ตัวที่ได้มันคือหก เจ็ด สาม สอง แล้วก็ส่วนตัวที่ออกก็คือสาม สาม หก เจ็ด สอง นะคะ ในสูตรวันที่เก้า ต่อไปของสูตรวันที่สิบสอง เราใช้ ตัวเลขหลักหมื่น บวกด้วยหลักสิบคูณสอง เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ บวกด้วยห้า เก้าบวกสี่จะเป็น สิบสาม สามบวกห้า ได้แปด สูตรที่สองหลักหมื่นคูณสาม เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด หลักร้อยคูณสอง หก สองได้สิบสอง หลักหน่วยคือสอง บวกด้วยสองคงที่ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกกับสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้ สิบสามนะคะ เอาสามมาใช้ ตัวที่สามเราใช้หลักพันคูณด้วยสาม สามคูณสามได้เก้า หลักร้อยคือหก หลักสิบคือเจ็ด บวกด้วยสี่ เก้าบวกด้วยหกนะคะ ก็จะเท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับเจ็ดได้สิบสอง สองบวกกับสี่ ได้หกนะคะ ตัวสุดท้ายหลักหมื่นคือเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด หลักพันคูณสอง สาม สอง หก หลักสิบคือเจ็ด บวกด้วยแปด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สิบบวกแปดได้ สิบแปด สาม แปด สาม หก แปด นะคะ ก็จะ ตรงกับตัวนี้คือหลักพันตัวเดียว ที่เหลือไม่ตรงเลยนะคะ ก็จะเป็นแปด แปด หก สาม นะคะ ผลวันที่สิบหก มาดูของงวด วันที่สิบหกนะคะ สูตรแรกเราใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักสิบ รอบนี้หลักสิบคือหก หก สอง ได้สิบสองนะคะ เราก็ตามด้วยเลขห้า คงที่ เจ็ดบวกสอง มีค่าเป็นเก้า เก้าบวกห้า ได้ สี่ ก็คือมันได้สิบสี่นะคะ เราเอาตัวท้ายมา ตัวที่สองเราใช้หลักหมื่นคือเจ็ดคูณสาม ได้ยี่สิบเอ็ด บวกด้วยหลักร้อยคูณสอง แปด สอง ได้สิบหก บวกด้วยหลักหน่วยนะคะคือสาม บวกด้วยสองคงที่นะคะ ใช้หนึ่งบวกหกก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบบวกกับสองได้ สิบสอง ตัวที่สามหลักพันคูณสาม แปดคูณสาม เป็นยี่สิบสี่ หลักร้อยคือแปด หลักสิบคือหกนะคะ เราก็บวกด้วยสี่ แปดบวกกับสี่จะมีค่าเท่ากับ สิบสอง สองบวกกับหกได้แปด แปดบวกกับสี่ได้ สิบสองนะคะ ตัวสุดท้ายหลักหมื่นคือเจ็ดคูณสาม ได้ยี่สิบเอ็ด หลักพันคูณสองได้สิบหก หลักสิบคือเลขหกแล้วก็บวกด้วยแปด หนึ่งบวกหกมีค่าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ด จะเป็นชุดสี่ สอง สอง หนึ่ง ผลวันที่สิบเก้านะคะจะเป็นสี่ สอง หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นตัวเลขสี่ สองเนี่ย ตัวนี้ตรงนะคะส่วนสอง หนึ่งอันนี้สลับตำแหน่ง มาดูของแนวทางวันที่ ยี่สิบสามนะคะตัวแรกหลักหมื่นก็คือเลขเก้า หลักสิบคือเลขหนึ่งคูณสองได้สองนะคะเราก็บวกได้ห้า เก้าบวกสองมีค่าเท่ากับ เก้า สอง เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก แล้วก็ตัวที่สองหลักหมื่นคือเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด หลักร้อยคือสอง สองคูณสองเป็นสี่ หลักหน่วยคือสองนะคะเราก็ตามด้วยสองคงที่เจ็ดบวกสี่จะเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับสองได้สิบสามนะคะสามบวกสองจะเป็น ห้าเป็นเลขห้า ตัวที่สามหลักพันคูณสาม สี่คูณสาม เป็นสิบสอง หลักร้อยคือสองหลักสิบคือหนึ่งนะคะเราก็บวกด้วยสี่ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า ตัวสุดท้ายนะคะเราใช้หลักหมื่นก็คือเลขเก้าอ๋อ เก้าคูณสามนะคะได้ยี่สิบเจ็ด ได้เจ็ดนะ แล้วก็หลักพันคือสี่คูณสองได้แปด หลักสิบคือหนึ่งแล้วก็บวกด้วยแปด เจ็ดบวกแปดนะคะจะมีค่าเท่ากับ สิบห้า บวกหนึ่งได้สิบหกนะคะหกบวกกับแปดเท่ากับสิบสี่ ก็จะเป็นตัวเลขหกห้าเก้าสี่นะคะชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่คัดมาแล้วแล้วก็ปักหลักตามตำแหน่งของ บนล่างให้เรียบร้อยนะคะส่วนชุดสองตัวก็จับได้ประมาณหกชุด เหมือนเดิมนะคะ อ๋อสลับผิดหก ห้า หก เก้านะคะ แล้วก็หก สี่ ห้า เก้า ห้า สี่นะคะแล้วก็ เก้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะจะเป็นชุดนี้เดี๋ยวแยกตัวเลขมันติดกันนะ ก็จะจับชุดเนี่ยได้ ทั้งหมดนี่ทั้งหมดเนี่ยหกชุดนะคะส่วนสามตัวใครยังจับไม่เป็นเดี๋ยวจับให้ ชุดสามตัวก็จะจับได้ทั้งหมดสามชุดเป็นหก ห้า เก้า หก ห้า สี่นะคะแล้วก็ห้า เก้า สี่ก็จะเป็นแนวทางของวันที่ยี่สิบ สามมีนาคมนะคะสำหรับใครชอบชุดโดดๆเดียวๆตัวเดียวแบบนี้นะคะก็สามารถเลือกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ยี่สิบสามมีนาคมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ